อาบน้ำเสร็จก็หอมหอมครับ ชี้มากินนมแล้วนี่ทิ้ง ชี้แล้วเร็ว นะไอ้เนื้อหอมลูกชิ้นเนื้อหอมมานี่แล้วไอ้หนมหนม น่ะลีลาอีก อ่ะเกาให้พอแล้วนะเดี๋ยวมากินนมนะ วันนี้ก็ออกลีลาอีกวันหนึ่ง
คุณสุวลี
น่ะ มาเดินมาเร็ว เดินมาเร็ว อ่ะป้อนอ่ะ อ่ะป้อน ป้อนลูกชอยเนาะ ขอมือกันขอมือ ขอมือแม่กัน ยังยัง ขอมือแม่กันขอก่อน เร็วเร็วเร็วขอขอหน่อยลูกชิ้นขอยัง ลูกชิ้นขอยัง อืมวันนี้มันดื้อแหละ อ่ะ นี่ นี่ขอกัน ขอเร็ว อืม ขอมือเร็วขอมือ เออเก่งกันเอาเออเก่งเก่งรู้ อ่ะ เดี๋ยวเราแม่ขอขอข้านั่งขอมือเก่งเก่งเออวันนี้ต้องเก่งเว้ย วันนี้แม่เก่งจังเลยอ่ะ ขอมือสิขอมือเร็วเร็ว นี่อีกทีนะอีก ขอมือก่อนขอ ขอเร็วลูกขอเร็ว ขอมือก่อน ขอมือก่อน ขอมือยังขอมือไงเก่งลูกเก่งเก่งเออ อ่ะ เออเก่งมากเลยวันนี้เก่งมากเลยเก่งมากเลยตบมือให้ลูกชิ้นหน่อยครับตบมือให้ลูกชิ้นหน่อยนะครับไอ้รูปหล่อเนอะ รูปหล่อ รูปหล่อของ เอฟ ซี วันนี้ลูกชิ้นอาบน้ำนะครับลูกชิ้นตัวหอมๆเลย ยังมันก็ยังเกาอยู่มันมีลีลาอยู่เนาะใช่ไหมลูกอืม ลูกชิ้นก็หอมๆนะครับ